จะไปต่อ หรือพอแค่นี้ ถามใครไม่ได้ นอกจากถามใจตัวเอง ไปต่อ เขาจะไปกับเราไหม ไปต่อ มันจะมีความสุขจริงไหม ไปต่อ ต้องอดทนมากเกินไปไหม ไปต่อ ต้องไปคนเดียวหรือเปล่า หยุดถามตัวเองอีกครั้ง ถ้าคำตอบที่ได้มันไม่ใช่ มันแค่เราคนเดียวที่อยากไปต่อ ก็ควรพอแค่นี้เถอะ เพราะบางครั้งการพอแค่นี้ มันคือคำตอบที่คุ้มค่า แม้ว่ามันจะเจ็บปวด ทรมานก็ตามที แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เราจะได้รู้ว่า แท้ที่จริง เราควรหยุดตั้งนานแล้ว เพราะเขาไม่รักเรา ไม่เจ็บเท่าเราไม่รักตัวเอง